สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พี่น้องครับหลังจากพระสิริของพระเจ้าปรากฏเต็มพระวิหาร ซาโลมอนถวายคำอธิษฐานที่ยาวมากตอนหนึ่ง ในพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ22ถึง53พี่น้องครับในคำอธิษฐานนี้เป็นคำสรรเสริญพระเจ้าและมีคำขอในหลายหัวข้อ ผมจะค่อยๆนำพวกเราใคร่ครวญไปทีละหัวข้อทีละประเด็น วันนี้เริ่มต้นด้วยพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ22ถึง29ครับ พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ22และ23แล้วซาโลมอนทรงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาของพระยาเวห์ต่อหน้าชุมชนอิสราเอลทั้งหมด และกางพระหัตถ์ของพระองค์ออกสู่ฟ้าสวรรค์และทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ ในฟ้าสวรรค์เบื้องบน หรือที่แผ่นดินเบื้องล่าง ผู้ทรงรักษาพันธสัญญา และสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยสุดใจ ซาโลมอนเริ่มต้นด้วยการยกย่องว่าไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์รักษาสัญญาของพระองค์เสมอ พระเจ้าทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์ ต่อคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในการเชื่อฟังพระองค์เสมอ ในข้อ 24-26 ซาโลมอนยังย้อนกลับไปถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่เคยให้ไว้กับดาวิดเรื่องลูกหลาน ที่ต้องรักษาทางของเขาที่จะใช้ชีวิตรักษาตามถ้อยคำของพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของเขาต่อไป พี่น้องครับเมื่อเรามองพระวิหารมันโอ่อ่ามากซาโลมอนได้แสดงความถ่อมใจต่อหน้าพระเจ้าในข้อ 27 ซาโลมอนได้ตั้งคำถามในคำอธิษฐานว่าพระนิเวศนี้ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างขึ้นจะรับพระองค์ได้อย่างไร พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ28แต่ขอพระองค์สนพระทัยในคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์และในคำวิงวอนของเขา ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องและคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในวันนี้ พี่น้องครับสิ่งที่ซาโลมอนขอพระเจ้านั้นน่าสนใจมากๆนะครับเขาขอพระเจ้าสนใจในคำอธิษฐานคำวิงวอนของเขาและขอพระเจ้าฟังเสียงเขาโดยมีเหตุผลอยู่ในพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ29เพื่อพระเนตรของพระองค์จะทรงเฝ้าดูพระนิเวศนี้ทั้งวันและคืน คือสถานที่ซึ่งพระองค์ตรัสว่านามของเราจะอยู่ที่นั่น เพื่อพระองค์จะทรงสดับคำอธิษฐานซึ่งผู้รับใช้ของพระองค์จะอธิษฐานต่อสถานที่นี้ พี่น้องครับคำอธิษฐานนี้เราได้เห็นมุมมองของโซโลมอนที่มีต่อพระเจ้าเขาให้เกียรติและยกย่องพระเจ้ามาก พี่น้องครับขอให้เรายังคงใช้ชีวิตในการเชื่อฟังพระเจ้าเสมอโดยรู้ว่าร่างกายของเราคือพระวิหารที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พี่น้องครับวันนี้ขอให้ศูนย์กลางความอธิษฐานของเราจะไม่ใช่เพียงสิ่งที่เราต้องการแต่ขอให้เป็นการสรรเสริญพระเจ้าผู้ที่เราต้องการมากที่สุด และเมื่อพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของชีวิตเราจะสงบสุขคำอธิษฐานของเราจะมีพลังและชีวิตของเราจะเป็นแสงสะท้อนถึงพระสิริของพระเจ้าแก่ทุกคนที่เราพบเจอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระสิริทั้งหมดเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ทรงซื่อสัตย์ทรงยุติธรรมและทรงชอบธรรม เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำเรามาเป็นของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าเมตตา ที่จะสำนึกในพระคุณของพระองค์และใช้ชีวิตของเราอยู่ในความรักความยำเกรงและการเชื่อฟังพระองค์ด้วยสุดใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของเราจะสะท้อนพระสิริของพระองค์ให้ทุกคนที่เราได้พบเจอนั้นจะเห็นพระองค์ในชีวิตของเราเพื่อเขาจะสรรเสริญพระองค์และรู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ขอทรงโปรดเมตตาที่ศูนย์กลางคำอธิษฐานของเราจะไม่ใช่เพียงสิ่งเราต้องการแต่จะเป็นการยกย่องสรรเสริญพระองค์ ขอทรงโปรดนำให้เรามีความเชื่อในพระองค์มากขึ้นผ่านในคำอธิษฐานนี้ด้วยพระเจ้าค่ะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาของพระองค์เสมอแต่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาของพระองค์ขอพระเจ้านำเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ